นี่คืออาหารเสริมที่ช่วยทำให้คุณสามารถฝึกได้เข้มข้น ไม่แพ้การกินตัวของคาเฟอีนเลยครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผมมาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกตัวช่วยตัวหนึ่งครับบอกก่อนนะว่าวันนี้ไม่ได้มาขายของนะผมจะเพิ่งปัดหนีไปไหนนะครับคือมีหลายคนครับผมครับเจอกับปัญหาเรื่องของการทานกาแฟครับทุกคนรู้ดีนะครับว่าการกินกาแฟนะครับผมการได้รับคาเฟอีนครับจะช่วยกระตุ้นนะครับทำให้ระบบประสาทของเรามีการตื่นตัวมากขึ้นทำให้เราสามารถฝึกได้อย่างเข้มข้น และสามารถสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยครับและที่สำคัญเลยคือมันช่วยเพิ่มสมาธิให้กับเราทำให้เราสามารถโฟกัสการฝึกของเราได้อย่างเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นครับแต่พอกินเข้าไปแล้วปุ๊บเป็นไงใจสั่นนะผมบางคนอาเจียนบางคนปวดศีรษะบางคนมีปัญหาเรื่องของการนอนกินกาแฟไม่ได้แต่ก็อยากที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อครับผมนะครับก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับผมก็แบบไปสรรหาวิธีการนู่นนี่นั่นแต่ไม่มีอะไรที่สามารถเทียบเคียงตัวของคาเฟอีนได้เลยครับซึ่งบอกตรงนี้เลยว่าคุณไม่ต้องกลัวอีกต่อไปครับเพราะว่าอาหารเสริมตัวนี้มีมานานแล้วแต่หลายคนไม่เคยทราบครับนั่นคือตัวของ L-Tyrosine นั่นเองครับผม L-Tyrosine นะครับผมก็คือเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งครับที่เราสามารถใช้แทนตัวของคาเฟอีนได้นั่นเองครับผมซึ่งประโยชน์ของมันจะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
ผมขอพูดถึงประโยชน์ของ L-Tyrosine ก่อนนะครับผมว่ามันมีผลกับร่างกายของเราอย่างไรนะครับ L-Tyrosine ฟังให้ดีนะครับมีบทบาทในเรื่องของการกระตุ้นการหลั่งกลุ่มฮอร์โมนแคเทโคลามีนเหมือนกับที่ตัวของคาเฟอีนทำได้ครับคือกระตุ้นการหลั่งของอะดรีนาลีนและก็นอร์อะดรีนาลีนครับผมนะครับซึ่งทำให้เรานะครับผมสามารถฝึกได้หนักมากขึ้นและสามารถกำจัดไขมันได้ดีมากขึ้นนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องอาศัยตัวของกาแฟหรือว่าคาเฟอีนเลยนั่นเองครับผมอย่างที่สองนะครับคือมันช่วยเพิ่มสมาธิให้กับการฝึกของเราครับผมทำให้เรามีความโฟกัสมากขึ้นทำให้เรามีสมาธิในการฝึกมากขึ้นในช่วงที่คุณต้องการที่จะแบบฝึกเข้มๆหรือว่าต้องการออกกำลังกายแบบเข้มข้นหรือว่าเล่นกีฬาแบบจริงจังครับผม L-Tyrosine จะเป็นตัวช่วยทำให้คุณสามารถโฟกัสการฝึกของคุณและการแข่งขันของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับผมอย่างที่สามคือมันช่วยลดความเครียดในระหว่างที่คุณออกกำลังกายได้ครับต้องบอกก่อนนะผมว่าเวลาที่เราออกกำลังกายหนักๆครับร่างกายของเราจะเกิดความเครียดเพิ่มขึ้นครับผมนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าร่างกายของเรายิ่งเครียดมากขึ้นเท่าไหร่ประสิทธิภาพในเรื่องของการออกกำลังกายของเราก็จะยิ่งลดลงมากขึ้นเท่านั้นในระหว่างที่เราออกกำลังกายนั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีตัวช่วยนะครับในที่นี้คือถ้าเกิดว่าเดิมทีถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่กินกาแฟอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วจิบกาแฟในระหว่างที่ฝึกคุณจะรู้สึกว่าคุณสดชื่นใช่ไหมคุณจะรู้สึกว่าคุณสามารถไปต่อได้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยเซตต่อไปมันไปต่อได้ว่ะจากการเพียงแค่คุณจิบกาแฟเท่านั้นครับแต่ ในที่นี้นะครับผมคือ L-Tyrosine สามารถทำได้เหมือนที่กาแฟทำคือมันช่วยลดความเครียดในระหว่างที่คุณฝึกหนักได้นั่นเองครับผมนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นเลยคือ L-Tyrosine ครับผมไม่ทำให้ใจสั่นไม่มีผลทำให้คุณนอนไม่หลับครับซึ่งตัวของ L-Tyrosine ครับผมนะครับมีความ clean ใน system อย่างมากเลยครับผมคือคุณสามารถทานนะครับผมในช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นหรือว่าช่วงค่ำนะครับก่อนที่คุณจะออกกำลังกายและพอคุณออกกำลังกายเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมอันเนี้ยนะครับบอกเลยว่าคุณไม่มีปัญหาเรื่องของการนอนแน่นอนครับซึ่งวิธีการใช้ L-Tyrosine ก็คือไม่ยากเย็นเลยครับผมครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวของคาเฟอีนใช่ไหมครับผมเราจะกินมันเนี่ยนะครับก่อนที่เราจะฝึกเนี่ยสิบห้าถึงสามสิบนาทีจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในเรื่องของการทานคาเฟอีนใช่ไหมครับเพื่อให้เราฝึกได้มีประสิทธิภาพแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ L-Tyrosine ครับผมเรานะครับผมจะต้องทานมันก่อนที่จะออกกำลังกายนะครับอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ นาทีก่อนที่เราจะทำการฝึกจริงครับโดยที่ตัวของ L-Tyrosine ครับผมจะออกฤทธิ์ได้นานพอๆกับตัวของคาเฟอีนเลยครับคาเฟอีนจะอยู่ใน system ของร่างกายของเราเนี่ยอยู่ที่ ห้า ชั่วโมงใช่ไหมครับแต่ว่าตัวของ L-Tyrosine จะอยู่ที่ สี่ถึงหก ชั่วโมงครับขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนั่นเองครับผมดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการตัวช่วยนะครับที่ทำให้คุณสามารถฝึกได้เข้มข้น และก็สามารถฝึกได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นครับผมโดยที่ไม่ต้องกลัวการที่คุณจะต้องไปมีอาการใจสั่นปวดศีรษะหรือว่านอนไม่หลับครับ L-Tyrosine ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยสำคัญครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะออกกำลังกายได้อย่างสนุกมากขึ้น ฝึกได้หนักมากขึ้น แล้วก็สามารถเห็นผลลัพธ์จากการออกกำลังกายของคุณได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณกินกาแฟไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องง้อแล้วนะครับผมสามารถใช้ตัวของ L-Tyrosine เนี่ยนะครับร่วมกับการฝึกของคุณได้นั่นเองครับผมอันนี้ก็อยากจะฝากไว้เลยครับผมบอกกันหมดสักขนาดนี้แล้วถ้าเกิดว่ากดติดตามโค้ชปูแน่นสักหน่อยหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้โค้ชปูแน่นอย่างมากเลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ